Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเสียบกุญแจนะครับ เงียบนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้รื้อไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพวงมาลัยไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ คันนี้เลือกใช้ล็อกคอไฟฟ้าเป็นระบบ Emulator นะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกปกตินะครับ เสียบกุญแจ ปิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ กุญแจบิดได้นะครับ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ขึ้นเฉพาะเลขกิโล ตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ